สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุคน ขีดมาให้แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ เป็นสูตรของปูซีหา ของปูซีหาให้มาให้ไปเฮ็ดเอาว่าซั่นพี่น้อง งวด คืองวดที่แล้วเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเด้อ งวดวันที่ งวดวันที่หนึ่งเมษาเลขก็ออก เก้า ศูนย์ เจ็ด ปูให้ มาเฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาตั้ง อันนี้คืองวดเคสย้อนหลังให้เบิ่งงวดที่แล้วได้อพี่น้อง มาตั้ง เจ็ด นี่แหละพี่น้อง ตั้งเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนี้คืองวดที่แล้ว ปูหิจับวิ่นเอาอยู่ในนี่ ปูหิจับวิ่นเอา อยู่ในนี่ คืองวดที่แล้ว ปูขี่วิ่นเอาอยู่เลขท้าย ถ้าจับคู่ออกมามันก็ได้ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสอง อันนี้คืองวดที่แล้วพี่น้อง อันนี้งวดคืองวดที่แล้ว มันก็เข้าเจ็ดหนึ่ง อันนี้มันก็เข้าเจ็ดหนึ่ง เนาะพี่น้องอันนี้คือเฮ็ดย้อนหลังงวดที่แล้ว งวดวันที่บ่แม่นงวดที่แล้วได้อพี่น้องบ่ผิดงวดวันที่หนึ่งเมษา สิบหกเมษาเข้าเจ็ดหนึ่ง ตรงๆเข้าล่างอันนี้เป็นบนล่างนะพี่น้อง สูตรพิชิตความรวย อันนี้คืออันนี้คือเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่ง อันนี้ คืองวดวันที่หนึ่งเมษา ทีนี้เขาก็มาตามกันต่องวดวัน วันที่สองพฤษภา งวดวันที่สองพฤษภาก็เขียวของงวด วันที่สิบหกเมษามาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เขียนวันที่ก่อน วันที่ สอง สอง เลขพิชิตความรวย เลขพิชิตความรวยปู่สี่ห้าสูตรปู่สี่ห้า ตัวอย่างก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าวันที่หนึ่งเมษายน บาดนี้ก็สิเอางวดวันที่สิบหกเมษามาเฮ็ด ที่เป็นงวดของวัน ที่สองพฤษภาสองห้าหกหกเด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบหก สิบหกเมษาเลขที่ออก เก้า ศูนย์ หกเด้อพี่น้อง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาที่นี่ก็มาจับเอาโยนสอง คู่นี่ศูนย์หนึ่งนี่ จับเอาอยู่นี่ อันนี้บนล่างนะพี่น้องบนล่าง บน ล่าง ถ้าจะวิ่งเลขวิ่ง วิ่ง ถ้าจะวิ่งก็วิ่งหกกับเจ็ดได้พี่น้อง ถ้าจะวิ่งก็วิ่งหกกับเจ็ด ถ้าจะวิ่งก็วิ่งหกกับเจ็ดบนล่าง ถ้าจับคู่ก็วิ่งเอาอยู่ในสี่ตัวนี่พี่น้อง วิ่งเอาอยู่ในสี่ตัวนี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สี่คู่สี่หางเนาะพี่น้อง ก็มีสี่คู่ เลขบ่สวยบ่งามคือ ลายมือปูสี่หาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ซื้อปูสี่หา เพราะว่าสูตรปูสี่หา บนล่างได้พี่น้องสูตรพิชิตความรวยสิเป็นบนล่าง ถ้าจะวิ่งก็วิ่งหกกับเจ็ดได้พี่น้องบนล่างหกกับเจ็ด ให้วิ่งหกกับเจ็ดจับคู่กับหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่พี่น้อง ถ้าบ่มัก ก็ วิ่งเอาอยู่ในนี่ก็ได้พี่น้องแต่ว่าตรงๆมันบ่ออก สูตรของปูนี่ตรงๆมันบ่ออก คือให้เอาเสลียง เสลียงสิก็ออกแล้วพี่น้องเด้อ คือสี่เก้าจังสี่ก็ได้ ห้าแปดจังสี่ก็ได้ สี่เจ็ดจังสี่ก็ได้ แต่ตรงๆนี่มันสิบ่ออกมันสิบ่มานำกัน ตามที่ตามของปูมา ตรงๆมันสิบ่ใครออก คันออกเฉียงๆนี่ออกได้ ถ้าบ่มักที่เลขที่ จับให้ เพราะว่าเลขกัน งวดที่แล้วก็ออกศูนย์หก นี่มันออกเก้าศูนย์หกนี่บ่มักก็ตัดออกไปคือยังเจ็ดหนึ่งนี่ออกไปแล้วบ่มักก็ตัดออกไป อาพี่น้องตามนี้ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผม แคปหน้าจอไว้บนล่างวิ่งหกกับเจ็ด จับคู่ก็มีหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ถ้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่งมันออกไปแล้ว เฮาก็เหลืออยู่แค่เจ็ดศูนย์กับหกหนึ่งเด้อพี่น้อง ตัวโค้งเหลือ เพราะว่าเจ็ดหนึ่งก็ออกไปแล้ว หกศูนย์ก็ออกไปแล้ว ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง วันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสุผู้สุคนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม